นี่ หู พู้นน่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้อง กินข้าวกุ้งแกะนำกัน พอดีไปเห็นเขาโพสต์ขาย ก็เลยแบบสั่งมาค่ะพี่น้อง นี่ หู พู้นน่ะ ตาแซ่บแฮงค่ะพี่น้อง มันกุ้งฉ่ำๆ เลย กล่องนี้ 150 บาทเด้อค่ะพี่น้อง 150 บาท นี่เพิ่นก็มีน้ำจิ้มมาให้พร้อม เดี๋ยว นี่พี่น้อง น้ำจิ้มตาแซ่บตาแซ่บ สีแบบจัดจ้านมาก เดี๋ยวเอาไว้ข้างๆ ก่อน หรือว่าเฮาสิราดไปเลย ราดก่อนจักหน่อยหนึ่ง น้ำจิ้มเพิ่นก็จะมีความแบบข้นๆ หน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง แต่แซ่บคัก มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกันบัดนี้ ข้าวกุ้งแกะ น่ากินมาก กินหม่องมันก่อนเลย หอมมันกุ้ง มันกุ้งนัวๆ ค่ะพี่น้อง ให้มาแบบจุกๆ เลย แต่ว่ากุ้งโตบ่ใหญ่ปานใดค่ะ อร่อย น้ำจิ้มก็รสชาติดีค่ะ เผ็ดกลาง มันกุ้งละมุนแฮงพี่น้อง อร่อยมาก หอม สั่งมาจากอุบล ส่งรถตู้มา สั่งมาจากอำเภอเมือง อันนี้หมวยสั่งมาสองกล่อง 300 แล้วก็ค่ารถตู้อีก 50 เป็น 350 ค่ะพี่น้อง มันกุ้งดี กินกับแตงแช่เย็นๆ เข้ากัน แซ่บ มันกุ้งดี หอมนัวละมุน แต่ว่ากุ้งเพิ่นอาจจะตัวน้อยไปนิดนึงค่ะพี่น้อง แต่ 150 บาท ได้มันกุ้งส่ำนี้ก็คุ้มนะคะพี่น้อง น้ำจิ้มราด อร่อย ข้าวก็นุ่ม ข้าวสวย แซ่บ หอมมันกุ้งค่ะพี่น้อง ถืกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้ากัน เข้ากัน ไปละค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า